จังหวัดนครนายก วัดธรรมปัญญา สวดมหาพุทธาภิเษก สวดภาณยักษ์ใหญ่ สวดเสริมสิริมงคลนั่งปรก 5 รูป วัดธรรมปัญญา ตำบลพรหมณี จังหวัดนครนายก ได้จัดพิธีสวดมหาพุทธาภิเษก สวดภาณยักษ์ใหญ่ สวดเสริมสิริมงคล โดยมีหลวงพ่อเดชา อาพัฒโน เจ้าอาวาสวัดใหม่ผดุงเขต จังหวัดนนทบุรี เกจิดังเจิมเทียนชัย พระครูโพธิญาณโสภณ เจ้าอาวาสวัดโพงาม ประธานสงฆ์จุดเทียนชัย โดยมีพระเกจินั่งอธิษฐานจิตบนลานบุญองค์ท้าวเวสสุวรรณทั้ง 4 ทิศ สวดมหาพุทธาภิเษก ภาณยักษ์ใหญ่ สวดเสริมสิริมงคล ตั้งแต่เวลา 13:15 น.จนถึงเวลา 17:15 น.โดยมีประชาชนเข้าร่วมในพิธีเป็นจำนวนมากค่ะ วัดธรรมปัญญาเป็นวัดเก่าแก่อายุเกิน 100 ปี มีหลวงพ่อเสาห้า พระประธานในอุโบสถ ความเป็นพิเศษของโบสถ์ที่ชาวบ้านนิยมมาทำบุญก็คือมีบ่อน้ำอยู่ใต้โบสถ์ เป็นบ่อน้ำที่ไม่แห้ง และใครที่ศรัทธาในเรื่องพระพุทธศาสนามาที่วัดธรรมปัญญามีลอดโบสถ์ไหว้พระทำบุญโดยเฉพาะหลวงพ่อเสาห้า พระประธานภายในโบสถ์ที่ใครๆก็สามารถมาสักการะกราบไหว้บูชาได้ทุกวันตลอด 24 ชั่วโมง News24 สมบัติเนินใหม่ รัชชานนท์เนินใหม่ ภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณรายงาน